สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เรามาเรียนบทที่หนึ่งงานบ้านค่ะ เรื่องแนวทางการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า แบบฝึกหัดหน้าที่สิบสามนะคะ การใช้กระดาษอย่างประหยัด หนึ่ง ใช้กระดาษถ่ายเอกสารทั้งสองหน้า สอง ส่งเอกสารชิ้นเดียวอ่านกันหลายๆคนโดยไม่ต้องสำเนา สาม นำกระดาษที่ไม่ใช้แล้วมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ สี่ ส่งผ่านข้อมูลข่าวสารทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ แทนการส่งเอกสารทางไปรษณีย์ ห้า ไม่ใช้จานกระดาษแก้วน้ำกระดาษในงานเลี้ยงสังสรรค์ หก ใช้ผ้าเช็ดมือแทนกระดาษชำระ เจ็ด จัดเก็บข้อมูลลงในเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์บันทึกข้อมูลต่างๆแทนการพิมพ์ลงในกระดาษ แปด กระดาษหนังสือพิมพ์ กล่องกระดาษ ที่ไม่ใช้แล้วให้เก็บรวบรวมไปขาย การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด หนึ่ง ปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งาน สอง เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้า สาม หมั่นตรวจสอบสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอ หากชำรุดให้รีบบอกผู้ปกครองหรือครูซ่อมแซมทันที สี่ ถ้าอากาศไม่ร้อนมากควรเปิดพัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ ห้า ไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันหลายชนิด หก ใช้หลอดไฟฟ้าประหยัดพลังงาน เช่น หลอดไฟแบบตะเกียบ เจ็ด ปิดตู้เย็นให้สนิท ไม่เปิดตู้เย็นบ่อย ทำความสะอาดตู้เย็นเป็นประจำ และไม่ใส่ของร้อนเข้าตู้เย็น แปด ไม่ควรพรมน้ำเสื้อผ้าจนแฉะ เพราะทำให้สิ้นเปลืองไฟฟ้าขณะรีดผ้า การใช้น้ำอย่างประหยัด หนึ่ง ใช้น้ำสุดท้ายของซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้ สอง ปิดน้ำไม่ให้ไหลทิ้งขณะอาบน้ำ สระผม ฟอกสบู่ แปรงฟัน ล้างหน้า สาม ไม่ทิ้งเศษอาหาร กระดาษ และผ้าอนามัย ลงในโถชักโครกหรืออ่างล้างหน้า เพราะทำให้สูญเสียน้ำในการกดล้างและทำให้อุดตัน สี่ ตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำ โดยดูจากท่อน้ำ ก๊อกน้ำ หรือสายยาง ถ้าพบควรรีบแจ้งผู้ปกครองหรือครูให้ซ่อมแซมทันที ห้า รดน้ำต้นไม้ในตอนเช้าขณะที่อากาศเย็นจะช่วยประหยัดน้ำ หก ใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำ เช่น ชักโครกประหยัดน้ำ ฝักบัวประหยัดน้ำ ก๊อกน้ำประหยัดน้ำ เจ็ด ล้างผักผลไม้และล้างจานในภาชนะที่เก็บกักน้ำได้เพียงพอ โดยไม่ต้องเปิดน้ำไหลทิ้งตลอดเวลา แปด ซักผ้าด้วยมือและรองน้ำแค่พอใช้ ไม่เปิดน้ำทิ้งตลอดเวลา ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสาม นะคะ นักเรียนเสนอแนวทางการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าของตนเองและสมาชิกในครอบครัว โดยเขียนลงในตาราง การใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า การใช้กระดาษ หนึ่ง ใช้กระดาษถ่ายเอกสารทั้งสองหน้า สอง ส่งเอกสารชิ้นเดียวอ่านกันหลายๆคนโดยไม่ต้องสำเนา สาม นำกระดาษที่ไม่ใช้แล้วมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ การใช้ไฟฟ้า หนึ่ง ปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งาน สอง ไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันหลายชนิด สาม ใช้หลอดไฟฟ้าประหยัดพลังงาน เช่น หลอดไฟแบบตะเกียบ การใช้น้ำ หนึ่ง ใช้น้ำสุดท้ายของการซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้ สอง ปิดน้ำไม่ให้ไหลทิ้งขณะอาบน้ำ สระผม ฟอกสบู่ แปรงฟัน ล้างจาน สาม ซักผ้าด้วยมือ และรองน้ำแค่พอใช้ ไม่เปิดน้ำไหลทิ้งตลอดเวลา เมื่อนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อย อย่าลืมถ่ายรูปตอนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ